อืมที่สวัสดีค่ะ <laughs> ชีวิตประจำวันของแม่จีก็นี่แหละค่ะ เอ่อนึ่งข้าว เออเออเออข้าวต้มอยู่ฝั่งขนุนเนาะ นึ่งข้าวทุกวัน โอ้ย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  ตอนนี้เราก็คนไว้ก่อนเนาะเพื่อให้ความนุ่มแล้วก็เราก็ จะอบไว้ อบให้อุ่นให้นวลให้นิ่ม ถ้าคนภาษาเหนือเขาจะเรียกว่าเออข้าวนิ่มๆนวลนวลใช่ไหม โอ้ my god ถ้าเป็นภาษากลางเขาก็บอกว่านิ่มมาแหละ แต่ถ้าเป็นภาษาเหนือเขาก็จะเรียก อ่า นวลนิ่มนวลเนาะ มันก็คือกันนั่นแหละนิ่มๆนวลนวล เช้าเช้ามาตื่นมา ก็ไม่มีอะไรหรอกเนี่ย ชีวิตของแม่จี ชีวิตที่ผ่านพบ เมื่อมันไม่เพิ่ม ข้าวอุ่นๆร้อนๆ อืม อืม ผู้ใดสนใจสั่งได้เลยนะคะข้าวเหนียวแม่จีเด้อ ไม่แพงนะคะ ถุงละ <laughs> โลละสี่สิบบาทเอง แถวนี้นะ สนใจติดต่อมาได้เด้อเด้อใกล้ๆแม่จีส่งได้ทั้งนั้นเลยนะคะแม้แต่ข้าวเหนียว แม่จีก็ส่งได้ ส่งหมดเลยทุกอย่าง นี่ความ เราก็ต้องรอให้เขาอุ่นเลยเขารอให้เขานิ่ม นิ่มมากนิ่มมาก่อนนิ่มเยอะๆเพราะนิ่มน้อยไม่ได้ แล้วค่ะอีกฝั่งนึงก็เป็นข้าวต้มนะคะข้าวต้มของแม่จีจะจะไม่ทำเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขานะ เพราะว่า เอ่อลูกค้าเขาจะ เขาจะบอกให้ไม่ให้หมูแข็งเนาะเพราะลูกไอของแม่จีจะไม่ เขาเรียกอะไรอ่ะเขาจะไม่รวนหมูนะคะ เดี๋ยว จะเอาหมูมาใส่แล้วก็ต้มไว้ก่อนเนาะ ต้มให้หมูมัน สุกมันอะไร มันหอมมันสุกแล้วก็เอาข้าวที่เรา ข้าวเจ้าที่เรา ข้าวเจ้าเนาะที่เราเออเราอยากให้มันสุกไวใช่ไหม เราก็เอาแช่น้ำไว้แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ สุก หม้อก็ ปากมันก็แหว่งไปหมดแล้ว เดี๋ยวจะซื้อใหม่ก่อน <laughs> เดี๋ยวจะซื้อใหม่ก่อน เอออันหม้อปากดีๆก็มีแหละแต่ว่า ลืมทำเถอะไม่เป็นไรหรอก ปากมันก็นี่แหละสภาพนี้ก็คือสภาพนี้แหละเนาะ ก็ไม่รู้จะว่ายังไงเราก็ต้องคน เนี่ยนี่มันยังไม่ไม่ยังไม่สุก แต่ว่าเรามาทำ น้ำมันก่อนเลยอันดับแรกเนาะแต่คนอื่นเขาเวลาเขาทำเขาจะรวนหมูรวนอะไรก่อนนะคะเนาะ แต่ว่าแม่จีทำไม่ได้เพราะลูกค้าเขาบอกว่าทำอย่างนั้นน่ะ คือลูกค้าของแม่จีส่วนมากจะเป็นคนแก่ และเด็ก อืมสตรีมีครรภ์ ก็เลยกิน แบบที่ว่าถ้าเกิดว่าเราเอาผัดไปอย่างนั้นเรา เราใส่พริกไทยเยอะก็ไม่ได้อีก นั่นแหละเพราะว่าคนเขาที่เขาสั่งสั่งสั่งนะคือเป็นคนที่คนแก่ บ้างแล้วก็ นั่นแหละก็ยังว่านั่นแหละ เนี่ยแต่ละคนแต่ละคนก็จะทำไม่เหมือนกันนะ เออแต่บ้านอื่นเขาก็จะอาจจะทำอีกอย่างนึงบ้านนี้ก็จะทำอีกอย่างนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ได้แล้วก็เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยข้าวต้ม ขายไปแล้วสอง นะคะผู้ใดสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ พวกเรามี ขายทั้งข้าวต้มแล้วก็ข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวก็ ลูกชายก็แพ็คใส่ถุงอะไรเรียบร้อย เพราะว่า เราก็จะทำตามลูกค้าเนาะถ้าลูกค้าสั่งว่าโอ๊ยทำไมมืดจัง ทำไมถ้าลูกค้าสั่งว่าไม่เอาแบบนั้นแบบนี้เราก็จะสั่งเราก็จะทำตามที่ลูกค้าบอกเนาะ อย่างเช่นเขาบอกว่า ไม่ใส่พริกไทยเราก็ไม่ใส่พริกไทยฮะก็แยกไปต่างหาก เออ วันนี้ถ้าเขาบอกว่าเออวันนี้ไม่ใส่กระเทียมเจียวก็แยกไว้ต่างหากอะไรประมาณนี้แหละส่วนมากจะประมาณนี้แหละ ถ้าเกิดว่า คนแก่บางคนเขาก็บอกว่า ไม่เอาเอ่ออาหารผักขึ้นช่ายไม่เอานะก็ใส่แต่ผักชีต้นหอมอะไรอย่างเงี้ย อย่างนี้แหละแม่ค้าเราก็ต้องตามใจลูกค้าทุกอย่างนะคะเนาะไม่ว่าอาชีพอะไรก็แล้วแต่แหละเราก็ต้องตามใจลูกค้าทุกอย่าง ไม่งั้นแล้วก็ อืม นี่เขาก็ไม่โอเคเลยนะคะเนาะ ใส่ถุงเอากลับอย่างนี้
มาแล้วแต่
เนี่ย
จะไอ้
อืม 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 และแล้วก็เรียบร้อยค่ะ ผู้ขายก็เอาไปขายเรียบร้อยแล้ว ข้าวต้มคุณแม่ก็กำลังจะเตรียมตัวตามไปเนาะ แล้วก็มา เอ่อแล้วก็เก็บ อะไรมันเสร็จสับให้เรียบร้อยตรงข้างหลังบ้านไม่ให้มีอะไรที่เออ ลูกกลับมาก็แม่ทำเสร็จสับเรียบร้อยแล้วลูกก็จะได้ ไม่ต้องมาทำต่ออีก ก็จะเป็นปกติของแม่แม่ก็จะเก็บ ที่ทำเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็ตามไป ตามไป ขายอีกที่ตลาดเนาะบางวันถ้าฝนตกก็ไม่ได้ไปเนาะวันนี้ฝนไม่หยุดตกแล้วล่ะ หรือจะตกหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ เนี่ยฝนตกจนดอกไม้เหี่ยวเฉาไปหมดแล้วเนี่ยก็ก็ไม่เฉาหรอกนะเพราะว่าฝนตกลงมาเขาก็ เดี๋ยวเดี๋ยวพอตกกลางวันเขาถ้าถ้าแดดออกเขาก็จะบานฉ่ำขึ้นมาอีก และแล้วก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะที่มีให้กับแม่จี ชาแนลเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยนะคะเด้อขอบคุณหลายๆนะจ้าขอบคุณจ้า บ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ